ดีจ้าทุกคน วันนี้พี่กุ้งจะพาทำ ปลาสากทอดขมิ้นค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ได้ยินทั้งเนื้อปลาที่อร่อยแล้วก็เครื่องที่กรอบอร่อยอีกเช่นกันโดยไม่ไหม้นะคะ
อืม
ทำยังไง
อ๋อที่มีขมิ้นทอดกรอบเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเตรียมปลาก่อน วันนี้พี่กุ้งได้ปลาสากมานะคะ อ่า ปลาสากเล็กหนึ่งตัวนะคะ เราจะทำการทอดนะคะ ก่อนที่เราจะทอดค่ะ เราต้องมาเตรียมเนื้อปลานะคะ อ่า ควักไส้นะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ วันนี้พี่กุ้งได้ สามชิ้นด้วยกันนะคะ เราก็ทำการตัด คลีบ นะคะ ออกนะคะ ให้หมดเลย เวลาเราทอด มันจะได้สะดวกในการกินนะคะ แล้วก็ทอดง่ายด้วยค่ะ ถ้าเราตัดพวกคลีบอะไรออกหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการบั้งเนื้อปลาค่ะ เพราะว่าปลาสากนี่นะคะ เนื้อมันจะหนา เพราะฉะนั้นพี่กุ้งก็เลยต้องบั้งถี่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาทอดเนี่ยมันจะได้เข้าเครื่องค่ะทุกคนเนาะ เราก็ทำการบั้งทั้งสองข้างเลยค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเป็น ซี่ๆอย่างนี้เลย เราก็บั้งเสร็จแล้ว จากนั้นเรามา ตำเครื่องกันเลยนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ กระเทียมไทยนะ กระเทียมเล็ก กลิ่นมันจะหอมมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่กุ้งเนาะก็อ่า ใช้กระเทียม สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ขมิ้น สามแง่งนะคะ เพื่อเราจะเอาเครื่องของมันเนี่ยมาทอดกรอบด้วยค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือไปนะคะ หนึ่งช้อนชา ก็ตำค่ะ การตำของเราเนี่ยก็คือไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะทุกคน อ่า ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ เอาไปหมักเนื้อปลาของเราเลยนะคะ ไม่ต้องหมักนานก็ได้ค่ะ พี่กุ้งหมักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตรงนี้เนาะ หรือเราคลุกๆและเราทอดเลยก็ได้ค่ะทุกคน ถ้า กระทะเราพร้อมแล้วเนาะ ตรงนี้เราคลุกให้มัน เข้าเนื้อปลาก่อนนะคะ ถ้าใครสะดวกใช้มือก็ได้เลยนะคะ อันนี้พี่กุ้ง
กดแล้ว
ใช้ ช้อนช่วยค่ะ จากนั้นเรามาตั้งกระทะค่ะ
หยุดก่อนนะ โอเคยา
ใส่น้ำมันเนาะ กระทะร้อนแล้ว ก็ทำการเอาปลาลงทอดเลยค่ะ ก่อนที่จะทอดนี่เราต้องเขี่ยไอ้ตัวเครื่องที่เราหมักเอาไว้ออกให้หมดนะคะทุกคน ทอดเฉพาะตัวปลาเท่านั้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก่อนที่ปลาจะสุกเนี่ย พวกกระเทียมพวกเครื่องอ่ามันจะไหม้ซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขี่ยไอ้ตัวเครื่องอะค่ะออกให้หมด ทอดเฉพาะเนื้อปลาอย่างเดียวค่ะ อ่านะคะ เราก็ทำการทอดเลย พอมันได้ที่นะคะ เราก็พลิกค่ะ กำลังดีเลยค่ะ ให้มันสุกทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็ตักมาพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ ทำง่ายๆนะคะทุกคน ลองเอาไปทำได้เลยนะคะ แบบนี้เลย อ่า เอาไปสะเด็ดน้ำมันจากนั้นค่ะ เครื่องที่เราเอาออกไปนะคะ เราก็เอามาผัดต่างหากค่ะ เนาะ เอามาเจียวกับน้ำมันนะคะ ให้หอมกรอบนะคะ ตอนนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันค่ะ บอกเลยว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ปลาสากทอดขมิ้นอร่อยอร่อย